นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ
เลี้ยงไว้จักสามตัวสี่ตัวเขาก็
พ่นสีกันแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่นซื้อกันจักบาทอะ
ว่าหมื่น ว่าให้ 17,000 ไปนะ
อ๋อ เพิ่นให้ 17,000
เออ ผู้ให้ 17,000 แต่ว่าผู้เดียว เดียว 18,000 บอกกันเดียว
มันก็พอขายอยู่ราคาเดียวเนาะ นี่นะครับ เขาตกลงกันที่ 17,000 กว่าบาทนี่แหละนะครับ นะครับ แม่สาวอ้วนๆ นี่นะครับ นะครับ เนี่ย ชาวเวียดนาม นี่แหละครับ นะครับ ก็นะ ก็ต่อรองราคากันนะครับ นะครับ นี่แหละครับ อ้วนๆ สวยๆ ขายได้นะครับ นะ เปรียบเทียบกับควายที่บ้านท่านได้นะครับ ราคา 17,000 18,000 แบบนี้นะครับ นะ บ้านชาติเมืองพลขอนแก่นนะครับ ชาวเวียดนามนะครับ ก็ถ่ายภาพมาฝากนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ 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 สวัสดีครับ